กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ EP นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ พระที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระปิดตาเนื้อผงผสมว่าน108นะครับผมใต้ฐานจะฝังตะกรุดเงินนะครับผมของหลวงปู่พรหมมา เขมจาโรวัดสวนหินนางคอยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พระปิดตารุ่นนี้ชื่อรุ่น พรหมสยามนะครับผมจัดสร้างในปีพ.ศ. 2538 นะครับผมปริมาณการจัดสร้างก็ไม่มากไม่น้อยนะครับผม 5,000 องค์นะครับ ในปัจจุบันนี้หลวงปู่มรณภาพไปแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมปีพ.ศ. 2545 นะครับผมที่ วัดธาตุวรารามจังหวัดเลยนะครับผมตอนนั้นสิริอายุของท่านได้105 ปีนะครับผมถือว่าเป็นพระเกจิ ที่ มีอายุยืนยาวนะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของท่านก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์แล้วก็สร้างอภินิหารให้แก่ผู้ที่บูชามากมายนะครับผมนับวันก็เป็นที่เสาะแสวงหาแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว ภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับโอ๋บ้านสวนเลยครับ สำหรับสันฐานพิมพ์ทรงพระปิดตารุ่นพรหมสยามรุ่นนี้นะครับผมก็จัดสร้างแบบ100 องค์นะครับผมเป็นพระควัมปตินะครับผมในลักษณะนั่งสมาธิเพชรนะครับบนฐานเขียง ด้านหน้าฐานเขียนฉายาของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรครับผม ด้านหลังขององค์พระประดิษฐาน ยันสี่ทิศนะครับผมเป็นอักษรธรรมลาว ฐานเขียงเขียนสำนักวิปัสสนา สวนหิน ในปัจจุบันยกฐานะเป็นวัดแล้วนะครับผม ไปอยู่ด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างเป็นแบบพิมพ์ประกบนะครับผมเพราะฉะนั้นด้านข้างก็จะปรากฏเห็นเป็น ลักษณะตะเข็บนะครับผม นี่ บล็อกตัวหน้าแล้วก็บล็อกตัวหลังมาประกบกันนะครับผมแล้วก็อัดเนื้อหามวลสารเข้าไปไว้ อยู่ตรงกลางนะครับผมเนื้อก็จะเล็ดทะลักนะครับผมออกมาด้านขอบรอยต่อของ เนื้อพิมพ์นะครับนะฮะจะมองเห็นเป็นตะเข็บแบบนี้นะครับผมรวมถึงด้านล่างด้วยด้านล่างก็จะมองเห็นตะเข็บ ตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังครับ ตรงกลางจะเจาะรูแล้วก็บรรจุ แผ่นตะกรุดเงินนะครับผมซึ่งหลวงปู่ได้ บรรจุเขียนเป็นยัน แบบ ลายจานสดนะครับผมแล้วก็บรรจุเข้าไว้นะครับ ในปัจจุบันนี้ฮะพระปิดตารุ่นนี้ก็ เรียกได้ว่าหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละอย่างของท่านฮะอย่างที่กราบเรียนนะครับผมล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์แล้วก็สร้างอิทธิปริหารให้แก่ผู้ที่บูชานะครับผมอย่างมากมายนะครับ นี่ฮะ ก็นำมาเผยแผ่บารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรุ่นเก่านะครับผม สำหรับใน EP นี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ